นี่เราไปดูคลิปสั้นๆกันเกี่ยวกับเรื่องของการทำเครื่องในตระกูล Faze Spark Rainbow เอ็กซ์ วัน นะครับอ่ามันจะมีปัญหาอยู่สองจุดนะครับถ้าหากว่าเราทำเครื่องนะครับไม่ว่าจะทำเครื่องไม่ว่าจะทำการคว้านโดยที่เราพลาดสองจุด ที่จะเล่าดังต่อไปนี้นะครับ จะทำให้เครื่องยนต์ของเราพังเสียหายอย่างแน่นอนถ้าหากว่าเราพลาดสองจุดดังต่อไปนี้นะครับท่านถ้าหากว่าใครก็ตามที่ทำเครื่องของตระกูล Faze Rainbow Spark ที่เป็นตัวคาร์บูเรเตอร์นะสิ่งหนึ่งที่คุณจะ พลาดไม่ได้นะครับถ้าพลาดก็คือเครื่องพังเลยนะครับนั่นก็คือไอ้ตัวนี้นะไอ้ตัวเนี้ยนะครับมันจะอยู่ในสุดนะมันจะอยู่ด้านในสุดของ อ่าชุดคลัตช์ก้อนนะมันก็จะอยู่ตรงนี้นะตัวนี้เขาเรียกว่ากรองโรตารี่นะครับกรองโรตารี่นะซึ่งจะเป็นกรองแรงเหวี่ยงสลัดเศษสิ่งสกปรกออกด้านนอกแล้วก็น้ำมันมันจะเข้าตรงกลางนะครับทุกท่านเข้าไปหล่อเลี้ยงก้านนะครับก้านสลัดขึ้นไปหา อ่าชุดปลอกสูบนะครับในรุ่นแรกๆจะไม่มี oil jet นะครับทุกท่านนะอ่าตรงนี้แหละนะครับเป็นประเด็นสำคัญเลยนะครับที่ทำเครื่องแล้วนะครับเครื่องพังนะครับเราจะสังเกตได้ว่าน้ำหนักเนี่ยมันจะหนักมากๆเลยนะครับเมื่อมันตันแต่ตัวที่เราซื้อมาใหม่เนี่ยนะเบานะครับเบา เบามากนะครับทุกท่านนี่มันมีขายนะครับทุกท่านนะขี้เกียจเป่าไม่ใช่อะไรหรอกจริงๆเป่าล้างมันก็ได้แต่ว่ามันเสียเวลานะครับทุกท่านนะ จากจุดแรกที่เราได้พูดไปนะครับนั่นก็คือเรื่องของกรองน้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับก็คือ อ่าซีล แคร้งคลัตช์นะครับของ Yamaha มันจะมีทุกรุ่นเลยตั้งแต่อ่า ตระกูล วาย ร้อยขึ้นมามันจะมีซีลแคร้งคลัตช์ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเข้าไปเลี้ยงชุด อ่า คลัตช์แผ่นแล้วก็ชุด one way คลัตช์นะครับแล้วก็จะเข้าไปที่โคนก้านเข้าไปหล่อเลี้ยงชุด ก้านสูบแล้วก็สลัดขึ้นไปเลี้ยงชุดกระบอกสูบลูกสูบแหวนนะครับทุกท่านอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ทำให้เครื่องรถของเราพังถ้าหากว่าเราพลาดนะครับทุกท่านนะเราจะมาพูดถึงเรื่องของซีลเพียงแค่ตัวเดียวนะครับที่จะทำให้เครื่องยนต์ของตระกูล Faze Spark Rainbow นะครับอ่าพังได้ง่ายๆเลยก็คือซีลตัวนี้นะ นี่ตัวนี้เลยนะ ซีลตัวนี้นะครับอ่าซีลตัวนี้ถ้าหากว่ามันฉีกขาดมันรั่วนะครับน้ำมันมันจะไม่เข้าไปที่เพลาข้อเหวี่ยงนะครับน้ำมันมันจะไม่เข้าไปที่เพลาข้อเหวี่ยงมันรั่วออกด้านนอกหมดนะครับน้ำมันที่เข้าไปในชุดเพลาข้อเหวี่ยงมันก็จะไปหล่อเลี้ยงหล่อลื่นเนี่ยชุดลูกปืนวันเวคัตเข้าไปที่กรองน้ำมันเครื่องนะอ่ากรองน้ำมันเครื่องอยู่ตรงนี้นะ อยู่ในสุดนะเนี่ยอยู่ในสุดตรงนี้ ผ่านกรองน้ำมันเครื่องตัวที่สองนะครับ น้ำมันก็จะเข้าไปที่โคลนก้านนะครับ โคลนก้านก็จะเหวี่ยงสลัดน้ำมันขึ้นไปที่กระบอกสูบดังนั้น ถ้าหากว่าไอซีลตัวเนี้ยนะครับซีลตัวนี้มันรั่วแบบนี้นะครับ ตัวนี้มันฉีกขาดเนี่ยเขาประกอบมามันฉีกขาด นะครับอ่าตรงนี้แหละนะครับจะมีผลมากๆเลยนะครับทำให้เครื่องยนต์เราพังได้ ถ้าหากว่าเราพลาดตรงนี้ไปนะครับ